ธรรมะ คือความจริง คือสิ่งที่ ปรากฏขึ้น อยู่ในธรรมชาติ เรียกว่ากายใจของเรา หรือภายนอก กาย ก็ล้วนเป็น ธรรมชาติหรือธรรมะนั่นเอง การเรียนธรรมะ การศึกษาธรรมะ ก็เพื่อให้เรานั้นเข้าใจในความเป็นธรรมชาติ ของธรรมะ ที่เขาปรากฏขึ้น อยู่ระหว่างสองอย่างก็คือนอกกาย และในกาย ไม่ว่าจะเป็นนอกกายหรือในกาย ก็ล้วน เป็นธรรมชาติ เหมือนกัน เป็นรูปแบบเดียวกัน เป็นสภาวะเดียวกัน และเป็นอาการเดียวกัน เพราะว่าเรานั้น ไม่เข้าใจอาการ โดยตามความเป็นจริง จึงทำให้เราเข้าไปหลงในอาการนั้น แล้วก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น ต่ออาการ เมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการแล้ว ก็ทำให้เกิดสมุทัยกับอาการนั้น อันเรียกว่าตัณหา มีความอยาก ได้ และไม่อยากได้ ไปในอาการทุกๆอาการที่ปรากฏขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือเป็นภายใน ก็ล้วนคือการแสดง ของธรรมชาติ ทั้งสิ้น ธรรมชาติของร่างกายเราก็มีการแสดง อยู่ตลอด สิ่งที่ปรากฏอยู่ในร่างกายของเรา ก็ล้วนเกิดขึ้น มาจากเหตุปัจจัยคือความรู้สึก จากภายนอกกายเรา ความรู้สึกของร่างกายที่เกิดขึ้นแต่ละขณะนั้น จึงทำให้เราเกิดความหวั่นไหว ไปกับความรู้สึกของร่างกาย งั้นความรู้สึกของร่างกายที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตาม สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เฉยบ้าง นั่นคืออาการของร่างกาย ไม่ได้มีมากไปกว่าสุข ไม่ได้มีมากไปกว่าทุกข์ และไม่ได้มีมากไปกว่าเฉยๆ สภาวะสุขทุกข์ ล้วนเกิดขึ้นจากธรรมชาติที่อยู่ภายนอกกาย และในกาย นอกกายเรานั้น เป็นสภาวะอะไรบ้าง ก็คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง ในกายของเรา ก็มีแต่ความเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็ง คือความรู้สึกล้วนๆ ความเย็นร้อนอ่อนแข็งนั้น เกิดขึ้น เพราะมีเหตุเป็นปัจจัย ของธาตุทั้งสี่ ที่คอยบีบคั้น ร่างกายของเรา จนทำให้เกิดเวทนาเรียกว่าความรู้สึก ความรู้สึกของร่างกายที่เกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย ของธาตุทั้งสี่ ทำให้เรา ไม่เข้าใจ ในความเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งของธาตุทั้งสี่ ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ เหตุที่เรามีความเย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดขึ้น ในกาย ก็เพราะว่าเรานั้นเกิดมาอาศัยร่างกายซึ่งรวมตัวมาจากเย็นร้อนอ่อนแข็ง แล้วเรามาจากไหน เป็นที่ทราบกันดีว่าที่อาตมาตอกย้ำและพูดย้ำอยู่เป็นประจำว่า เราไม่ได้มีอะไรมาเลย เรา มาเพียงแค่ธาตุรู้ ที่มาใส่ร่างกายเกิด ธาตุรู้นั้นไม่มีรูปร่าง ไม่มีหน้าตา ไม่มีหู ไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกาย แต่ธาตุรู้นั้นได้มาปฏิสนธิในร่างกาย แล้วอาศัยกายนั้น เป็นตัวกำเนิดก่อตั้งเกิดขึ้นเป็นรูปร่างขึ้นมา จึงได้มีลูกตา ที่กาย มีหูที่กาย มีจมูกที่กาย มีลิ้นที่กาย และ มีผิวหนังที่กาย จึงได้ มีการรับรู้เกิดขึ้น ทางกาย สิ่งนั้นคือ อายตนะภายใน เพราะเรามีอายตนะภายในเป็นตัวรองรับ เรียกว่าตัวรับรู้ เราจึงรับรู้ สัมผัสได้จากสิ่งที่ถูกรู้ คืออายตนะภายนอก มันมีแค่สองเรื่อง คือเรื่องรับรู้ แล้วก็เรื่องสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้ ก็คือธรรมชาติ ซึ่งมาจากเย็นร้อนนอนแข็ง ผู้เข้าไปรับรู้ ก็คือธรรมชาติเป็นเย็นร้อนนอนแข็งเช่นเดียวกัน แต่มีธาตุรู้ที่ไปเชื่อมกับร่างกาย จึงได้รับรู้ได้ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย หากว่ามีแค่ธาตุรู้อย่างเดียว ไม่มีร่างกาย ก็ไม่สามารถจะรับรู้ได้ มีแค่ลูกตาอย่างเดียว มีแค่หูอย่างเดียว มีจมูกอย่างเดียว มีแค่ลิ้น มีแค่กายอย่างเดียว แต่ไม่มีธาตุรู้ มาสิงหรือมาใส่ร่างกาย ก็ไม่สามารถจะสื่อรับรู้ได้ ถึงภาษาต่างๆ ดังนั้นธาตุรู้ที่มาเกิดกับกายนี่แหละ จึงเรียกว่าธาตุรู้ที่เป็นธาตุรู้ของความไม่รู้ เรียกว่าอวิชชาในรู้ เพราะว่ามีอวิชชาในรู้ ได้มาจุติเมื่อเกิดแล้วกับกาย เพราะความหน่วงเหนียวแต่ภพชาติ ในอดีตนั้น ได้มาเกิดกับกายเพราะความหน่วงเหนียวแห่งกาย จึงทำให้เกิดมีกายเกิดขึ้น เพราะว่าธาตุรู้มาปฏิสนธิเรียกว่าวิญญาณธาตุ เมื่อมีวิญญาณธาตุมาปฏิสนธิกับกาย กายนั้นมีหน้าที่รับรู้ รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและธรรมอารมณ์ จึงทำให้เกิดเวทนาใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งธาตุรู้นั้นไม่เคยรู้จักมาก่อน จึงมีรูปใหม่เกิดขึ้นที่ธาตุรู้นั้นไม่เคยเห็นมาก่อน จึงมีเสียงใหม่ๆเกิดขึ้นที่ธาตุรู้นั้น ไม่เคยได้ยินมาก่อน จึงมีกลิ่นใหม่เกิดขึ้นที่ธาตุรู้นั้นไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน จึงมีรสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นที่ธาตุรู้นั้นไม่เคยรู้รสมาก่อน จึงมีภาษาเกิดขึ้นทางกายที่ธาตุรู้นั้นไม่เคยรู้มาก่อนก็คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง ด้วยความที่ธาตุรู้นั้นเป็นธาตุที่ไร้เดียงสา เป็นธาตุที่ เป็นสภาพรู้ เมื่อมารับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย โดยมีธาตุรู้คือใจ การกระทบทางอายตนะภายในจากภายนอกบ่อยๆ จึงได้มากดปรากฏความรู้สึกเกิดขึ้นเรียกว่าเวทนา จึงมีเวทนาใหม่ๆเกิดขึ้นให้ธาตุรู้ได้เรียนรู้ คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง แล้วก็ทำให้ธาตุรู้นั้นเรียนรู้ความเย็นร้อนอ่อนแข็งและธาตุรู้นั้นก็เข้าใจถึงความเป็นสภาวะของความรู้สึกนั้นๆธาตุรู้นั้นจึงดำจึงทำให้เกิดเวทนา เกิดขึ้นจึงเวทนาใหม่เกิดขึ้น เมื่อมีเวทนาใหม่เกิดขึ้น บ่อยๆจะมีความจำข้อมูลใหม่ๆเกิดขึ้นทั้งหมด อันเป็นสัญญาความจำได้หมายรู้ซึ่งธาตุรู้ไม่เคยมีมาก่อน พอมีสัญญาอันเกิดจากภาษาบ่อยๆจึงได้ข้อมูลรับรู้จาก รูปรสกลิ่นเสียง จึงทำให้ธาตุรู้นั้นมีข้อมูลซึ่งเป็นกองของสัญญา เมื่อธาตุรู้มีกองสัญญามากขึ้นเป็นสัญญาใหม่ๆเป็นข้อมูลใหม่ๆธาตุรู้นั้นจึงได้มีความความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นโดยอาศัยสัญญานั้นน่ะ เป็นข้อมูล สำหรับการ สื่อสาร สังขาร จึงได้ปรากฏขึ้น ซึ่งธาตุรู้มาอาศัยสังขารก็คือความคิดปรุงแต่ง เมื่อมีความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น เริ่มต้นจากกาย คือรูป และตามด้วยเวทนา คือความรู้สึกตามด้วยสัญญา คือความจำได้หมายรู้ตามด้วยสังขารคือความคิดปรุงแต่ง จึงรวมตัวเป็นก้อนขึ้นมาเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณที่มาอาศัยในโลกใบนี้ก็คือวิญญาณของรูป เรียกว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ นั้นวิญญาณต่างๆเหล่านี้ อยู่ในขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่มีธาตุรู้ซึ่งเป็นอวิชชานั้นคอยหน่วงเหนี่ยวยึดมั่นอยู่ ธาตุรู้นั้นจนได้พอใจกับร่างกายหน่วงเหนี่ยวต่อกายนี้ ที่เข้ามาใส่ แล้วก็หน่วงเหนี่ยวต่อความรู้สึกในเวทนานั้นที่เข้ามาอาศัย มาหน่วงเหนี่ยวต่อสัญญาความจำได้หมายรู้ที่เข้าอาศัย มาหน่วงเหนี่ยวต่อสังขารความคิดปรุงแต่งที่เข้ามาอาศัย จึงทำให้เกิดอุปทาน เรียกอุปทานหมู่ อุปทานในรูป อุปทานต่อเวทนาอุปทานต่อสัญญาอุปทานต่อสังขารและอุปทานต่อวิญญาณ จึงได้ก่อตัวเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาเป็นกิเลสขึ้นมา จึงทำให้เกิดภพชาติต่างๆเพราะว่าธาตุรู้ที่ไร้เดียงสานั้นมายึดมั่นถือมั่นต่อ สิ่งเข้ามาใส่ ทั้งๆที่ธาตุรู้เดิมนั้นเข้ามาเพียงแค่รู้เดียวๆรู้โดดๆรู้เดียวๆไม่ได้มีรูปร่างไม่ได้มีหัวใจไม่ได้มีความรู้สึก เพราะหัวใจความรู้สึกนั้นก็เพราะกาย ความรู้สึกทั้งหมดนั้นจะมีได้ก็เพราะกายเป็นตัวตั้ง ความจำได้หมายรู้ทั้งหมดจะมีได้ก็เพราะมีกายเป็นตัวตั้งเป็นฐาน ความคิดปรุงแต่งทั้งหมดมีได้ก็เพราะอาศัยกายเป็นฐานรองรับ จึงเป็นที่ประจักษ์เลยว่า รูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดี ล้วน ธาตุรู้มาใส่ทั้งสิ้น สิ่งนี้ถ้าหากล่ะที่ทำให้ธาตุรู้นั้นมีโมหะ มีราคะเกิดขึ้นในรู้ มีโทสะเกิดขึ้นในรู้ มีโมหะเกิดขึ้นในรู้ เพราะว่าธาตุรู้นั้นมีอวิชชาคือความไม่รู้ จึงมีโมหะต่ออาการนั้นๆ คือความลุ่มหลงต่ออาการนั้นๆ จึงมีราคะจึงมีโทสะต่ออาการนั้นๆ เพราะว่าไม่เข้าใจในอาการ ดังนั้นการปฏิบัติธรรม ที่อาตมาได้ถ่ายทอดอยู่เป็นประจำ ก็ต้องเอารู้เดิมน่ะรู้ดั้งเดิมที่เป็นรู้หนึ่งเดียวน่ะ มาเรียนรู้อาการตั้งแต่เบื้องต้น คืออาการของกาย แล้วก็มาเรียนรู้อาการของความรู้สึกเวทนา มาเรียนรู้อาการของสัญญาคือความจำได้หมายรู้ มาเรียนรู้อาการของความคิดปรุงแต่ง แล้วก็มาเรียนอาการของตัวรับรู้เรียกว่าวิญญาณ เพื่อให้เห็นว่ารูปนี้ เป็นเพียงแค่ธรรมชาติ ที่มาจากความว่างเปล่า มาจากเย็นร้อนอ่อนแข็ง มาจากธาตุทั้งสี่ ก็เพราะว่าธาตุสี่เป็นธรรมชาติ ที่ได้กล่าวมาแต่เบื้องต้น ธรรมชาติของธาตุทั้งสี่เป็นที่รับทราบและรู้กันดีว่า มีอยู่ก่อนแล้วก่อนที่ธาตุรู้จะมาปฏิสนธิและมาอาศัยเกิด ไม่ว่าจะเป็นธาตุรู้ของใครก็ตาม ที่ล้วนแล้วมาเกิดกับโลกใบนี้ มาเพราะความไม่รู้เรียกอวิชชา เมื่อมาเกิดกับธาตุทั้งสี่ เพราะความลุ่มหลงหน่วงเหนี่ยวที่ได้กล่าวมา จึงพากันมาเกิด กับธาตุทั้งสี่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏไม่มีคำว่าจบสิ้น นี่คือสาเหตุของการเกิดแห่งดวงวิญญาณเรียกว่าธาตุรู้